เฮ้ย พื้นไม่สวยเลย วันนี้รายการทีวีไดเรกขอเสนอ พื้นไม้
โอเค
มา วันนี้รายการดีวี
ดีวี
DVD แบงค์
DVD Direct ขอเสนอ สุดยอดนวัตกรรม super pickaxe แอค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 
ตาย มันถึงคราวตายจนได้
ใจเย็น <laughs> อย่างแรก เราจะนำพื้นที่เฉพาะส่วนนี้ ส่วนที่อยู่ในขอบใน ให้เป็นไม้ทั้งหมด แต่ไม้ปกติมันไม่สวย มันจะดูแบบถูกเกินไป วันนี้ DVD Direct ขอเสนอ oak wood ที่ได้มาจากการตัด challenge หากคุณโทรมาตอนนี้เราขอเสนอราคาเพียง 18,899 ล้านบาท
ล้านโอ้ย ใช้แค่วางปูพื้นนี่ล้านกว่าบาทเนี่ยนะ
แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณโทรมาใน 10 นาทีนี้ เราขอแถมรองเท้าเพชรให้คู่หนึ่ง ในราคาเพียง 8 ล้านบาทเท่านั้น จะรอมัวอะไรอยู่โทรมาที่
อยู่ที่สปอน
08 แบบ
อะไรวะเนี่ย
ใครจะซื้อเพชรเนี่ย
โอเคมาเรามาเริ่มเปิดรายการดีกว่า
ใครจะซื้อรองเท้าเพชร
<laughs> เริ่มไร้สาระแล้วมาทุกคนมายืนตัวกัน ยืนเรียงตัวยืนเรียงตัว เดินวนหาเตียงกันหรือยืนนิ่งๆสิ
เอาเข้าบ้านแล้วใส่รองเท้ากันทำไม
เออว่ะถอดรองเท้าโอ้โหสกปรกแม่
เออ
เดี๋ยว ดิวเรียกนี่ว่าบ้านเหรอ
<laughs>
<laughs> เราเล่นมาพร้อม3เฮ้ยถอดหมวกโอเคมาเอานะ3 2 1เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ที่พิซู game เมอร์กับ Minecraft Faction อย่างแล้วโดยในวันนี้เราจะมาทำอะไรกับ EXP 100,000 ที่เราได้มากันนะครับมาเรามาเริ่มใช้กันเลยดีกว่านะครับ <laughs> เรื่องใช้นี่ในบาร์ ขอให้บอกในบาร์นะมีอะไรให้ใช้นี่บอกมาได้เลยนะครับไม่เกี่ยงอยู่แล้วนะครับโอเคมาเราจะเริ่มป่า EXP 100,000 กันนะครับ เอานะทุกคนนับ3 2 1พร้อมๆกัน
หนึ่ง
ต่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมา
2 1โอเคเริ่มป่ะปึ้งโอ้โหเลเวล190
190
โอเคมา โดยตอนนี้ผมวางแผนจะซื้อหนังสือจำสีฟ้าเนี่ยจำนวน20เล่มนะครับแล้วก็ซื้อหนังสือเหลืองเนี่ย จำนวน10เล่มครับโดยเอาไปขายเนี่ยหนังสือเหลืองเนี่ยขายไปเลย10เล่มฟ้าก็ขายไปเลย10เล่มแล้วเราจะเปิดใช้เอง10เล่มบวกกับหนังสือ Legendary อีก7เล่มที่เรามีนะครับโอ้ แลดูแบบวางแผนดีนะครับจริงๆคือเราต้องแบ่งเงินไปใช้ในกิลด์บ้างนะคือตอนนี้ยังจนอยู่เนี่ย
จริงๆก็คือด้นสด
<laughs> มาเดี๋ยวเราเริ่มซื้อกันก่อนเลย อ้าว ไอ้ชาติเขียนผิด เขียนเป็นไอ้แชตเตอร์ มาเรามานับกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19เอ้ยไม่ใช่20 เกื <laughs> อบไปแล้ว
โอ้
โอเค ต่อไปนะครับเลเวลที่เราเหลือเนี่ยก็กดรัวๆไปเลยนะเพราะว่าที่เหลือเราทุ่มให้กับหนังสือสีเหลืองนะ แม่ ไม่เคยกดหนังสือรัวขนาดนี้มาก่อนนะนี่จะฆ่ากันหรือไงวะเนี่ยนนตี้
เขาก็ติดเอง
โอเคมา
เอา
เดี๋ยว
บึ้มมาอีกก็
โอ้โห ซ่อมเองเลยนะซ่อมเองเลยนะเราไม่ยุ่งเลย <laughs> มาดิวเรามาทำการแลกเปลี่ยนดีกว่า โดยวันนี้ครับเราได้ทำการตกลงกับดิววี่นะว่าดิววี่เนี่ยผมจะมอบหนังสือที่ใช้สำหรับขายเนี่ยให้ดิววี่นะครับโดยแลกกับกล่องเขียวนะครับ มา ส่งกล่องเขียวมาสิดิว
ในกล่องเลยใช่
เอ้ยเดี๋ยวดิวอย่าเพิ่งอย่างนี้ไม่สวยดิวจัด item ไปมุมจัด item ไปที่มุม
โละออกแม่งเลย
<laughs> เฮ้ยอย่าโลดิวจัดไปที่มุมจัดที่มุมเดี๋ยวเจ้าของกล่องเขาไม่มี item ใช้ เรียบร้อย มาวางตรงกลางเลยดิวเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งปื๊ด ด้านซ้ายเป็นของเราด้านขวาของดิวนะ <laughs> โอเค เอ้ยโหงั้นเก็บไว้นี่ไป ไก่โยนออกมา <laughs> กับพี่เดียวโยนมาอ่ะพร้อมยังเอานะ โอเคพร้อมมาแรก <laughs> นี่มันอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
โอ้
<laughs> จริงๆตอนนี้นี่ดิวเป็น pocket money นะผมเลยให้เยอะนิดหนึ่งนะครับ <laughs> โอเค มาตอนนี้เราที่กล่องเขียวมาแล้วนะวันนี้เราจะเปิดรัวๆกันเลยทีเดียวนะฮะ ขอเรียงก่อนขอเรียงก่อนนะฮะ
มันจะรอด
เดี๋ยว
โอ้โหนี่มันจะฆ่ากันอย่างเดียวเลยวะเนี่ย
เฮ้ยพอได้แล้วมั้ง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมเก็บของก่อนแล้วกันนะครับ คือตอนนี้ผมไม่มีอำนาจไงแต่ดิวเนี่ยมีอำนาจเพียงพอนะครับ เตะมันออกซะ
เฮีย
เตะมันออก
ขอร้อง
<laughs> จัดมาเพลงนน ขอร้องเราให้ร้องเลยจัดมา
ไม่จัดได้ไหมแบงค์เราไม่อยากจัดงานเลี้ยง
ฮะ คือช่วงนี้หูไม่ค่อยดีพูดใหม่ดิ
เราไม่อยากจัดงานเลี้ยงแบงค์เราไม่อยากจัด
ช่างมันแล้วกันครับ
โอ้
<laughs> โอเคเหล็กขอ้งผมนี่ผม
โอ
เก็บไว้นานแล้วผมลืมมาเอานะ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอนับก่อนว่าพื้นที่เพียงพอไหมน่าจะเพียงพอแหละโอเคเดี๋ยวเราจะเปิดวิธีก่อนนะครับผมจะเอาหนังสือทุกอย่างที่ผมจะเปิดในวันนี้มาเรียงกันนะครับ Legendary 7 เล่มนะครับแล้วก็หนังสือสีฟ้า10 เล่มนะครับกองเขียว2อันนะครับ นี่เราอุตส่าห์ ดีหาคันโยกมาปักอีก2อันนี้เป็นรายการเลย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยพอได้แล้วมั้งจะเปิด
เปิด
โอเคโอเคโอเค
<laughs> มา เรามาดูดีกว่าครับว่าเราจะเปิดอะไรได้บ้าง <laughs> เริ่มฆ่ากันเองแล้วโอเคเราจะไม่สนใจนะครับเราจะหันหน้าไปทางนี้นะครับโอเคมาเรามาเริ่มที่กล่องเขียวกันเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนอาจจะอยากเห็นวิวดีๆนะครับแต่วิวนี้แหละดีสุดแล้วนะครับเห็นวิวเขาคิวกันเองเนี่ย <laughs> โอเคเริ่มเปิดที่กล่องเขียวก่อนเลยแล้วกันครับเปิดที่ของใหญ่ก่อนนะครับ มา แล้วเขาบอกว่ามุมเนี่ยมักจะมีโชค ดีและไม่ดีนะครับ เราต้องเริ่มเลยกันเลยโอ้จะได้อะไรวะเนี่ย <laughs> นี่กล่องเขียวนะครับคือกล่องอันดับ2ครับรองจากทายนะโอ้โหขาวโพลนเลย <laughs> เฮ้ยขาวโพลนเลยว่ะโอ้โหสเต็ก
ขาวโพลน
หาอีกก็ได้มั้ง
นะ โต
สเต็ก
อุบอกเอลโอเมลโอ้โห
โอ้ my
สเต็กอีกแล้ว
แม่ง
หนังสือ รองเท้าเขียวทอนดิวคือเรามีอะไรจะพูดกับดิวนิดหน่อยอะ ไอที่เราแลกไปเมื่อกี้เราขอคืนด้วยไอเทมที่เปิดได้ได้ไหม
วิ่งออกเลย
พูดเล่นนะพูดเล่นมาเรามาต่อเลยดีกว่าอีกกล่องนึงนะครับ ไม่เอาดีกว่าเราต้องแบบเปิดทีละนิดนะครับชีวิตแจ่มใสนะคือชีวิตตอนนี้เริ่มไม่แจ่มใสแล้วว่าแบบหายใจไม่ทั่วท้องเลย โอเคเริ่มเลยแล้วกันเริ่มที่หนังสือฟ้านะเราจะเปิดแบบช้าๆเนาะจะได้แบบลุ้นกันไป ทีละนิดเดียวเนาะโอเคไหมเห็นด้วยไหมเปิดช้าๆเนาะ
เห็นด้วยแม่งกดค้าง
<laughs> แม่รู้ได้ไงเนี่ย โอเคเรามาแยกหนังสือที่มันดีก่อนแล้วกันนะครับแวมไพร์หนึ่งก็ แวมไพร์หนึ่งก็ไม่ได้ดีมากนะแต่ว่าถือว่าโอเคนะครับ เนื่องจาก เปอร์เซ็นต์การสำเร็จอยู่ที่50นะครับถือว่าใช้ได้ อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ถึงเปอร์เซ็นต์การสำเร็จอยู่ที่50แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การถูกทำลายเนี่ยแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองโอ้โหโอเคโอเค อันนี้อะไรเนี่ย Teleport IV นะครับโอ้โหที่เฮ้ย คือเปอร์เซ็นต์สำเร็จน้อยนะแต่ว่า อยู่ที่ขั้น4นะครับถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้แวมไพร์ one เหมือนกันนะไม่เอาอันนี้ทิ้งนะครับ อันนี้โอ้โห
ไม่
Trading one โอกาสสำเร็จ 24% Training แต่โอกาสทำลาย 99% ก็คือรับรองว่าถ้าเราไม่สำเร็จก็พังแน่นอนครับไม่เอานะ
อะไรแบงค์
เรียกโรงพยาบาล Skilling X ขั้น10โอกาสสำเร็จ 100%
ฮะ
โห
โอกาสพัง 95% แต่เนื่องจากโอกาสสำเร็จ 100% ดังนั้นไม่ต้องกลัวพังครับ หายใจ
โอ้
<laughs> รอเล่นนะเหมือนคนบ้าแล้วตอนนี้โอเค
จริงเหรอมัน
เออใช่โอ้โห
เชี่ย
พัมเมล3นะครับไม่ค่อยเยอะเนาะโอเคอันนี้เปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยเยอะนะครับเราก็ขั้นแค่3นะครับดังนั้นเราถือว่าไม่เอานะครับแล้วก็ smoke bomb อันนี้ไม่เอานะครับโอกาสสำเร็จน้อยนะครับ อันนี้ อ๋อจริงด้วยมีอธิบายเป็นตัวหนังสือเหลืองนี่นะ
ผมมาเลือกเป็นของเล่นเลยว่ะ
โอ้อันนี้ โอกาสสำเร็จน้อยนะครับไม่เอาเนี่ยเฮ้ยแต่ โอ้แต่โอกาสพลาดก็น้อยเหมือนกันงั้นนี้เก็บไว้แล้วกันเก็บไว้โยนเล่น <laughs> เอ้ยอันนี้
โอ้
skilling เหมือนกัน1โอ้โหต่างกันเมื่อกี้ลึกลับอย่างกับฟ้ากับเหว โอกาสสำเร็จ55 53% โอกาสพัง 83% โอ้โหพูดเร็วเกินจนลิ้นพันเลยนะเนี่ย โอเควันนี้เราจะย่อยทั้งหมด5เล่มนะครับแล้วก็เก็บไปใช้5เล่มนะครับ
บ้านมึงบูชาไฟเนี่ย
เอาจริงบางทีผมก็มองมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
เชี่ย
โอ้โหแหลกเลย
โหยเหี้ย
แหลก ทุบดิดิโอ้ย โอ้โหแหลกโคตร โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองสุ่มดีกว่าว่าเราจะได้โอกาสสำเร็จเพิ่มหรือเปล่านะครับ พังตั้งแต่1นะครับ โอ้โหพังซ้ำซ้อนโอ้โหเจ็บปวดเหลือเกินเฮ้ยสำเร็จ โอกาสสำเร็จ 1% เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเฮ้ย2โอกาสสำเร็จ 1% 2 อันโอเคถือว่าใช้ได้นะครับมาหนอมาเราจะเริ่มที่ Legendary 7 เล่มนะครับเราจะเปิดช้าๆเหมือนเดิมนะครับ
อุ้ย เอาอีกแล้ว
บ้านผมเรียกช้า ช้าก็แย่แล้ว
มันคือความช้าของ The Flash
ใช่ The Flash เนี่ยเร็วกว่านี้นะครับโอ้โห แล้วเนี่ย Great เหรอ Great Sword โอกาสสำเร็จ 83% แน่
โอกาสพัง 100%
โอ้ย62เว้ย อันนี้เก็บไว้พิจารณาก่อนนะครับเพราะว่าโอกาสสำเร็จโอกาสพังเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันครับคือทุกคนเห็น 83% เนี่ยอย่าเพิ่งดีใจนะโอ้โห โอกาสสำเร็จสูงเหมือนกันนะเนี่ยสำเร็จแน่ๆเลยไม่ครับโอกาสสำเร็จ 90% ผมก็พังมาแล้วครับ <laughs> ใช่ไหมทิวอันนี้เพื่อนร่วมอุดมการณ์นะที่รู้สึกเจ็บปวดพอๆกันเลยนะฮะ
ใช่
ส่วนดนตรีไม่รู้นะว่าอัปเกรด ขนาดไหนกันนะครับอันนี้ inversion นะครับ2โอกาสสำเร็จ 88% ถือว่าเยอะอยู่นะครับ วู้ อันนี้เหมือนกันเลยขั้น3 100%
เอาทรายโอ้ไม่ใช่
โอกาสพังอ่ะ 100%
เอาละ
โอ้โห
เอามันอาจจะไม่พังก็ได้
เอาไปย่อยเลยอันนี้เอาไปย่อยเพราะโอกาสสำเร็จ 22%
ขอดูหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
โอ้ถ้าติดขึ้น
Position V โอกาสสำเร็จ 96% โอกาสพัง 100% ก็คือถ้าไม่สำเร็จก็พังอันนี้ใช้ได้เก็บไว้นะครับ
เก็บไว้
โอ้งี้โอกาสสำเร็จโอ้โห น้อยมากนะครับพังตั้ง75ไม่เอานะครับเฮ้ย Barbarian 4ขั้น4ครับ โอกาสสำเร็จ 94% เก็บไว้อันนี้บูทลัสใช่ปะอ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะครับโอ้โอกาสพังเยอะแฮะเอาไปย่อยนะครับโอเค ถามว่าทำไมอันไหนโอกาสน้อยผมถึงเอาไปย่อยนะเพราะว่าเรามีโอกาสที่จะได้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมาเพิ่มอันที่มีโอกาสจะสำเร็จมากกว่านะครับผมถึงเลือกที่จะไปย่อยนะครับอย่าหาว่าผมใช้อะไรเปลืองเลยนะครับ <laughs> เพราะมันคือกลยุทธ์ โอ้โห
กลยุทธ์
โอ้โหย่อยฟรีในงานนี้ นี่ของฟรีเอาไปดิว
ตัว
โอเคตอนนี้เรามาถึงเวลาปิดงานกันแล้วนะครับ เชดอันสุดท้าย มาเดี๋ยวผมจะท่องคาถามหานิยม <laughs> เอาน่าจะเริ่มแล้วนะ
เอาแบงค์ระวังนะแท็กตัดให้
แม่งต้องเปิดได้ทุเรศ
เอา เฮ้ยดิวยืมไฟแช็กหน่อยดิ
ฮะ
<laughs> ยืมไฟแช็กหน่อยมันเป็นส่วนหนึ่งของคาถา ดูนะ โอ้จงไม่ไปซะ <laughs> เล่นนักนี่โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอเคคืนดิว <laughs> นี่น้ำอยู่นี่นนท์น้ำอยู่นี่ <laughs> เอาหายพอดีเลยวะโอเคมาเริ่มเลยนะ เปิดแล้วครับ มานนท์เลือกเลขอะไรระหว่าง1ถึง27
เลข
โอเค15 อ่ะ
3
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอะไรเลขอะไร
เลข6เลข6
อ่ะเลข6อ่ะดิวเลขอะไร
7
อ่ะ7นะส่วนผมก็6 7เท่าไหร่
42เอ้ย
42ใช่ไหม
เอ้ยถูกนี่หว่า
42 4คูณ2ได้8โอเค6 7 8
โอ้
<laughs> แล้วเราจะเอาตัวเลขตรงกลางนะครับมาคูณด้วยตัวเลข2อันห่างกันนะครับก็คือ7คูณ2นะครับก็คือ6ลบ2น่าจะพังในงานเนี้ย <laughs> โอ้ยเอ้ยอันนี้มีสีเลขต่างบ้างนะครับเราจะเริ่มจากซับซอฟด้วยสีขาวก่อน กางเกง2 option คนดีใจดีไหม โอ้โห ผมว่ากางเกง2 option ผมดีใจแล้วแหละเพราะไอ้นี้กางเกงเหล็ก2 option เหมือนกัน <laughs> จุก สีเขียวโอ้โหยา instant heal ทำเหมือนกับผมไม่มี TNT สีแดง32อัน
ฮะ
เอาเป็นว่าขาดทุนนะถึงจะได้ TNT สีแดง32อันก็ยังขาดทุนอยู่ดีวะ
กองเขียวมีสิทธิ์ได้ที่นี้
อ่ะ ฝากไว้ที่ดิวแล้วกันดิวกล่องเราเต็มแล้ว <laughs> โอเคมาตอนนี้เรามาเริ่มเดี๋ยวผมจะไปแจกแจงทีหลังแล้วกันครับเรื่องหนังสือเทพทั้งหลายนะแต่อย่างแรกก่อนนะครับผมขอเก็บอันเทพอย่าง10ก่อนนะครับแล้วก็ Position V นะครับแล้วก็ Barbarian โอเคสัปดาห์นี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์สมัยด้วยนะที่อย่าลืมกดแชร์นะครับ <laughs> เราก็ขอมาเปิดกันเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ มีใครอะไรจะพูดไหม
อ่า
มีใครมีอะไรจะพูดไหม
เลยอ่า
ผมไม่
ฮะอะไร มีอะไรพูดมีอะไรข้องใจพูดได้ ผมไม่โกรธผมไม่โกรธ <laughs> อ้าวเฮ้ยเล่นทรายเดี๋ยวทุ่มด้วยโพเดียมเลยนี่ <laughs> เดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยวแนวบินนะครับสวัสดีนะครับใครชอบดึงกดไลค์สวัสดีครับ Goodbye